พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 24 กันยายน สัปดาห์ที่ 25 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือสุภาษิตบทที่ 21 ข้อ 1 ถึง 6 และข้อ 10 ถึง 13 พระทัยของกษัตริย์เป็นเหมือนธารน้ำในพระหัตถ์องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าจะทรงผ่านไปทางไหนก็ได้ตามพระประสงค์ มนุษย์เห็นว่ากิจการทั้งหมดของตนถูกต้อง แต่ผู้ช่างจิตใจคือองค์พระผู้เป็นเจ้า การปฏิบัติความชอบธรรมและความยุติธรรม เป็นที่โปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าการถวายเครื่องบูชา ในตายโส ใจเย่อหยิ่ง เป็นเหมือนตะเกียงของคนชั่วร้ายและเป็นบาปแผนงานของคนขยันนำความอุดมสมบูรณ์มาให้อย่างแน่นอน แต่ความรีบเร่งเกินไปนำความขัดสนมาให้ ทรัพย์สมบัติที่ได้มาจากการพูดมุสา เป็นเหมือนความเพ้อฝันของผู้แสวงหาความตาย จิตใจของคนชั่วร้ายปรารถนาความชั่ว ในตาของเขาไม่มีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนบ้านเมื่อคนชอบเยาะเย้ยถูกลงโทษ คนขาดสติก็ฉลาดขึ้น เมื่อผู้มีปรีชาได้รับการสั่งสอน เขาก็ได้ความรู้มากขึ้น พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรม ทรงสังเกตบ้านของคนชั่วร้าย และทรงเหวี่ยงคนชั่วร้ายให้พินาศ ผู้ใดอุดหูไม่ฟังเสียงร้องของคนยากจน เมื่อผู้นั้นร้องก็จะไม่มีผู้ใดฟังบทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่ 8 ข้อ 19 ถึง 21 เวลานั้น พระมารดาและพี่น้องของพระเยซูเจ้ามาเฝ้าพระองค์ แต่ไม่อาจเข้าถึงพระองค์ได้ เพราะมีประชาชนจำนวนมาก มีผู้ทูลพระองค์ว่า มารดาและพี่น้องของท่านกำลังยืนอยู่ข้างนอกต้องการพบท่าน พระองค์ตรัสตอบเขาว่า มารดาและพี่น้องของเราคือคนเหล่านี้ที่ฟังวาจาของพระเจ้าและนำไปปฏิบัติ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในคำอุปมาเรื่องผู้หว่าน ลูกาสรุปด้วยประโยคที่ว่า จงระวังว่าท่านฟังพระวาจาอย่างไร ดังนั้นสิ่งสำคัญจึงอยู่ในการฟังพระวาจาและการนำเอาไปปฏิบัติ ประโยคสุดท้ายของตัวบทวันนี้กล่าวว่า มารดาและพี่น้องของเรา คือผู้ที่ฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าและนำไปปฏิบัติ ซึ่งก็หมายความว่าเมื่อฟังพระวาจาแล้วนำไปปฏิบัติ จะทำให้เราอยู่ในฐานะมารดาและพี่น้องของพระเยซูเจ้าเลยทีเดียว นบุญมาระโกเล่าเรื่องนี้ไว้ในบทที่ 3 ข้อ 31 ถึง 35 แต่พูดในแง่ลบคือ มารดาและพี่น้องของพระเยซูเจ้ามาเฝ้าพระองค์ เพราะต้องการนำพระองค์กลับบ้าน เนื่องจากคิดว่าพระองค์ทรงเสียพระสติ แต่ลูกานำเรื่องนี้มาเล่าเพื่อสอนว่า บุคคลที่ฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าและปฏิบัติตาม ก็เป็นเหมือนมารดาและพี่น้องของพระองค์ มีความเป็นไปได้ที่ชุมชนของลูกาไม่ได้สนใจฟังพระวาจาเท่าที่ควร ลูกาจึงนำเรื่องนี้มาสอนพวกเขา ความเป็นพี่น้องในพระวรสารโดยนบุญมาระโกมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นพี่น้องของพระองค์ทางสายโลหิต อีกกลุ่มหนึ่งเป็นพี่น้องของพระองค์จากการฟังพระวาจาของพระองค์ พี่น้องทางสายโลหิตเข้าไม่ถึงพระองค์ ต้องอยู่รอบนอกเพราะมีประชาชนจำนวนมาก ห้อมล้อมพระองค์อยู่ ส่วนพี่น้องที่เกิดจากการฟังพระวาจาอยู่วงในใกล้ชิดกับพระองค์ในเรื่องเล่าของลูกาดูเหมือนพระมารดาและพระญาติของพระองค์ต้องการมาพบพระองค์เพื่อสนทนาเท่านั้น แต่ในเรื่องเล่าของมาระโกพวกเขาต้องการมาพาพระองค์กลับบ้านตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เรื่องการเป็นมารดาของพระเยซูเจ้าด้วยการฟังและปฏิบัติตามพระวาจามิได้เป็นการลดเกียรติพระแม่มารีพระมารดาของพระองค์แต่ประการใด เพราะพระแม่ทรงเป็นแบบอย่างในการฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า และปฏิบัติตามอย่างดีที่สุด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานมงคลสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี บ่งบอกชัดเจนถึงลักษณะและท่าทีของพระแม่ในการฟังพระวาจาของพระเจ้า เมื่อเหล้าองุ่นหมดแม่พระหันไปสั่งคนใช้ว่า จงปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์จะบอก นั่นคือท่าทีที่แม่พระต้องการสอนคนใช้ให้ปฏิบัติ ผู้ที่ฟังพระวาจาแล้วกลับกลายเป็นพี่น้องของพระเยซูเจ้า เพราะเมื่อรับฟังพระวาจาของพระองค์แล้วก็เท่ากับยอมรับพระวาจา ยอมรับองค์พระวจนาถพระบุคคลที่สองในพระตรีกภาพ องค์พระวจนาถนี้คือพระบุตรของพระเป็นเจ้า ดังนั้นผู้ที่ฟังและยอมรับพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะกลับกลายเป็นบุตรของพระองค์ เป็นพี่น้องของพระเยซูเจ้านั่นเอง นี่ก็คือความหมายที่พระวาจาของวันนี้นำมาเสนอให้เรา อันที่จริงพระวรสารของวันนี้สั้นมาก แต่เราเห็นความมั่งคั่งของพระวาจาและสิ่งที่พระศาสนจักร นำมาเสนอแก่เราโดยทางพระวรสารโดยนบุญลูกา ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการฟังพระวาจา และปฏิบัติตาม ถ้าเราฟังพระวาจาแล้วปล่อยให้พระวาจานั้นผ่านไปโดยไม่ใส่ใจนำไปปฏิบัติ การที่จะกลับกลายเป็นมารดาและพี่น้องของพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นผลตามมาก็จะไม่เกิดขึ้น ตรงข้ามเราถ้าเรานำพระวาจาไปปฏิบัติ ความเป็นญาติและความเป็นพี่น้องของพระเยซูเจ้าก็จะเกิดขึ้น ซึ่งหมายถึงการได้รับความรอดนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับเราขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับพระวาจาทรงชีวิต ที่ทรงประทานแก่เราวันนี้ เราขอน้อมรับพระวาจาของพระองค์และนำไปปฏิบัติในวันนี้ด้วย ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน